เจ้าสาวในอนาคตจะเป็นใคร <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครเป็นคนไหนแต่ว่า <laughs> ก็ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ไม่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  ทุกคนเคยฝันทุกคนเคยฝันถึงเจ้าสาวในอนาคตไหม เจ้าสาวของผมผมเคยวาดฝันไว้ว่า หรือหรือพูดง่ายๆว่าเป็นสเปค ชอบผู้หญิงที่ เป็นคนที่ มี การคิดที่ดี เป็นคนมองโลกในแง่บวก แล้วก็ ไม่ต้องสวยมากก็ได้ ขอแค่เข้าใจเรา ขอแค่เข้าใจเราเป็นเราก็พอแล้ว เจ้าสาวในอนาคต มันน่าจะมีความสุขมากเลยเนาะ ถ้าถึงวันวันนั้นจริงๆ ผมเป็นคนหนึ่งที่ พูดเข้าเรื่องเข้าราวไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ว่า <laughs> พูดออกมาบางคำมันก็ออกจากใจนะ ทุกคำมันออกจากปากแต่ว่ามันมีบางคำที่มันหลุดออกมาจากใจ อะไร ฝันไว้ว่าวันหนึ่ง เจ้าสาวจะได้มา ไหว้ครอบครัว จะได้นำพาเขาไปหาพ่อหาแม่ ไหนล่ะ มัน น่าจะมีความสุขมากๆเลยเนาะ เคยฝันไว้นะว่าวันหนึ่งถ้าเรามีคนที่เราชอบแล้วเราเอามาแนะนำให้ครอบครัวเราได้รู้จัก แล้วพาเขา ไปทำบุญกับครอบครัว มาแชร์ความรู้สึกกันในครอบครัว ซึ่งเอาเขาเข้ามาเป็นหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัวของเราน่าจะมีความสุขมากๆ นี่คือความฝันนะครับความฝันนะตอนนี้ ทำไมให้ผมฝันนานจัง ผมก็ไม่ใช่พี่เอ่อผมก็ไม่ใช่พี่โน้ตนะที่จะพูดยาวได้ขนาดนั้น อะไรนะ พูดแล้วหยุด หยุดจ้ะหยุด ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ทำให้วันวันนี้เป็นวันของนุกธนดล และปายปายโอริโอ คือชีวิตคู่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนได้หวังไว้ ชีวิตคู่มันเป็นสิ่งที่ หลายๆคนได้ จะแตะต้องมันในบั้นปลายชีวิตหรือว่าในเวลาที่เราพร้อมแล้ว นกก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน เจ้าสาว เฮ้ย ว้าวเจ้าสาวสันสวย อย่างที่นุกเคยหวังไหมครับว่า วันที่เราพร้อมจริงๆวันที่เรา มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว ก็บอกว่า อย่าบอกนะ เอ้าเอ้า อืม เอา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  เจ้าสาวในอุดมคติ ว้าว โอ้โหมีคน ผมสามารถเปิดได้ไหม
เมื่อกี้ เห็นนุกธนดลบอกว่า ผู้หญิง สาวที่จะมาเป็นคู่ครองหญิงสาวในโรแมนติกตอนนี้ มาแล้วลองเปิดดูสินุกธนดล
แต่เขาสูงไม่ใช่แล้วนะ ความสูงไม่ใช่แล้วนะ เออ สวยไหมพ่อ
เอาไม่แปลกใจเลยเหรอ
ฮะ
ไม่แปลกใจเหรอ
มันก็แปลกใจอยู่แหละแต่ว่า ไม่ใช่แล้วแหละสูง
ไม่พ่อรู้ว่าไม่ใช่เพราะว่าพ่อไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าสาวของนุก พ่อบอกพ่อบอกให้เปิดดูสิ
<laughs>
นี่ไงเจ้าสาวของพ่อ
อ่า
ลองให้เป็นคนอื่นดูสินุกธนดลลองคิดดูสิ ถ้าไม่ใช่คนนี้
เหมือนกันได้แต่งงานอีกครั้ง และ เวลาเขาแต่งงานอ่ะเขาจะ เขาจะคะยั้นคะยอให้เจ้าบ่าวหอมแก้มใช่ไหมแล้วเจ้าสาวก็หอมคืนใช่ไหม ผมอยากให้พ่อกับแม่ผมเป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าช่วงที่เขาแต่งงานกันตอนนั้น ผมยังไม่เกิด ผมอยากเห็นตอนนี้
เอาเอาเอาหรือยังนี่เอาหรือยังนี่
เอาแล้ว
หอมหอมหรือยัง
อ่ะสามสองหนึ่งจูจุ๊บเบาๆสิพ่อ จูจุ๊บเบาๆไปตรงแก้มแม่แก้มที่หอมนุ่มนวล
ไม่เหมือน เหมือนกับไม่ธรรมชาติ เหมือนกับเจ้าสาวเกรง